สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่ายื้อ สุทินบี้ สสรัฐบาล สว กระชับเวลาถก พรบตำรวจแห่งชาติ ให้จบเดือนนี้ หวั่นกระทบสองกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายสุทิน คลังแสง สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงาน พรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมวิปฝ่ายค้านว่าที่ประชุมวิปฝ่ายค้านจะหารือถึงวาระการประชุมสภาในสัปดาห์นี้ รวมทั้งการประชุมร่วมรัฐสภาที่กำลังพิจารณาร่างพรบตำรวจแห่งชาติว่าจะกระชับการประชุมได้อย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความฟุ่มเฟือยเรื่องเวลาที่เสียไป เราอยากให้จบในเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างช้าเพื่อจะได้พิจารณากฎหมายอื่นต่อไป เมื่อถามว่าหากสัปดาห์นี้ไม่สามารถพิจารณาร่างพรบตำรวจแห่งชาติเสร็จจะกระทบกับการพิจารณาร่างกฎหมายลูกสองฉบับที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือไม่ นายสุทินกล่าวว่ากระทบเพราะจากเดิมพูดคุยกันในการประชุมร่วมกับวิปทั้งสามฝ่ายคาดหมายว่าร่างพรบตำรวจจะพิจารณาจบในสัปดาห์นี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน แต่ตนดูแล้วคิดว่าไม่น่าจะจบอาจจะต้องขยับออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน และ หนึ่ง กรกฎาคม โดยจะต้องพยายามกระชับเวลาและประสานทั้งฝ่ายรัฐบาลและสวเพื่อขอความร่วมมือแต่ไม่รู้จะได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อให้พิจารณากฎหมายลูกต่อได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะขอบคุณค่ะ